ไม่มีแมตช์ฟิต บอยทรงฉัตรถอนตัวจาก เจ็ดสิบห้า คนทัพช้างศึกแล้ว โดยหลังจากที่มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อนักเตะที่จะอยู่ในข่ายรอบแรกจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ชุดชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรายการ เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็กทริค คัพ สองพันยี่สิบสอง เพื่อเตรียมติดตามดูฟอร์มการเล่น และประเมินผลงานอย่างต่อเนื่อง ในการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของฉัตรชัย บุตรพรหม นายด่านจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด ที่เจ็บจากรายการนี้เมื่อปลายปีก่อนและยังไม่กลับมาลงเล่นเกือบหนึ่งปีแล้ว อยู่ในลิสต์ทำให้แฟนบอลหลายคนเกิดความสงสัยในตัวมาโน่ โพลกิ้งว่าจะดิดรายชื่อคนเจ็บเอามาไว้ทำไมกัน เนื่องจากมีคนที่ฟอร์มดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นกิติพันธ์แสนสุข จอมเซฟของสุโขทัย เอฟซี และนพพลละครพล มือเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ล่าสุดมีรายงานว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ปัดหนังสือขอเรียกตัวฉัตรชัย บุตรพรหมไปแล้ว เพราะเขายังไม่มีเกมการแข่งขัน หรือลงเฝ้าเสาทำผลงานแม้แต่วินาทีเดียว สำหรับทีมชาติไทย จับฉลากอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับอินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์และบรูไน ซึ่งการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็คทริค คัพ สองพันยี่สิบสอง จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พบเมียนมา กับวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พบไต้หวัน เล่นกันที่สนามมอธรรมศาสตร์รังสิต เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที